สวัสดีค่ะทุกคนพี่รัฐจากช่องรัฐ London นะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องสาวๆที่ชอบแฟนฝรั่งนะคะ ที่จะหาแฟนฝรั่ง แต่ไม่มีความมั่นใจบางคนก็จะถามมาว่าพี่รัฐถ้าน้องไม่เก่งภาษาอังกฤษนี่จะสามารถหาแฟนฝรั่งได้ไหมพี่รัฐก็จะตอบว่าได้นะคะ เพราะเมื่อก่อนสมัยก่อนที่พี่รัฐก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะคะ แต่มีการพยายามที่จะเรียนภาษาอังกฤษค่ะ ก็บางครั้งเราก็อ่านซื้อหนังสือมาอ่านนะคะ หนังสือมาอ่าน แล้วก็มีวิธีที่หนึ่งนะคะ ก็ให้ซื้อหนังสือมาอ่านก็ได้ วิธีที่หนึ่งนะคะ หนังสือภาษาอังกฤษค่ะ เป็นคำศัพท์ เป็นคำต่างๆนะคะคำทักทายคำศัพท์ต่างๆ เอามาอ่าน เอามาฝึกฝนทุกวันนะคะ เริ่มแรกเราก็มาทักทายก่อนก็ได้ค่ะคำทักทายนะคะ ถ้าไม่เก่งภาษาอังกฤษแล้วก็ต้องการที่จะได้แฟนฝรั่งนะคะ ข้อหนึ่งก็คือซื้อหนังสือภาษาอังกฤษมาอ่าน แล้วก็คำศัพท์ต่างๆมาอ่านนะคะ ข้อที่ 2ก็สมัครแอปเว็บไซต์หาคู่เลยหรือว่าแอปต่างๆนะคะ การโหลดแอปก็โหลดง่ายๆนะคะ ถ้าใครโหลดไม่เป็นก็สามารถสอบถามพี่รัฐคอมเมนต์มาได้นะคะ ข้างล่างก็พี่รัฐจะบอกให้ การโหลดแอปหรือว่าเว็บต่างๆ แอปต่างๆ พี่รัฐก็ทำไปแล้วนะคะ ก็จะมีหลายแอป มีประมาณ 5-6 แอปนะคะ ที่แนะนำเพื่อนๆ อยู่ในคลิปที่แล้วนะคะ ก็ไปดูได้ การโหลดก็คือให้ไปโหลดที่ Play Store นะคะ อย่างเว็บอย่างแอปที่เราใช้อีกแอปหนึ่งก็คือ Thai Dating ค่ะ นั้นเราก็พิมพ์ตรงนั้นไปที่ Play Store นะคะ แล้วก็ค้นหาแล้วก็จะเจอค่ะ แต่ถ้าใครยังไม่สามารถที่จะค้นหาหรือว่าดาวน์โหลดได้ ก็ให้ส่งข้อความ add เฟซ add ไลน์พี่รัฐมาข้างล่างได้นะคะ ก็ค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นตรงที่ข้างล่างข้อความอธิบายนะคะ ก็เพื่อนๆก็ไปอ่านดูว่าเฟซของพี่รัฐอะไรนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ก็ได้ค่ะ ขึ้นให้ที่นี่นะคะอ่านแล้วก็ฝึกฝนทุกวันนะคะ ข้อที่ 2 ก็โหลดแอปหาคู่เลยค่ะไปที่ Play Store นะคะ แล้วก็Thailand Dating นะคะ ก็คือแอปอีกแอปหนึ่งแล้วก็อีกแอป Scoop นะคะ ก็พี่รัฐก็จะสำเนียงก็จะไม่เก่งสักเท่าไหร่ค่ะ แต่พออธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะ มันก็จะเป็นเว็บหาคู่ค่ะอีก Scoop นั้นเขาเสียตังค์มี basic แล้วก็เสียตังค์เสียตังค์นั่นก็คือจะสามารถเลือกประเทศได้ค่ะ ก็คือมั่นใจแล้วก็ชัวร์ว่า เราชอบคนอเมริกัน คนอังกฤษ คนเยอรมัน คนต่างๆ เราเลือกประเทศได้เลยค่ะ หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ก็สองข้อแล้วนะคะ ก็คือได้หนังสือแล้วก็ได้ให้โหลดแอปมา ให้โหลดแอปมาเล่นเลยค่ะ แล้วก็ที่ 3 นะคะ ข้อที่ 3 นี่ก็จะมีแอปต่างๆ ที่แปลภาษานะคะ ที่ในมือถือก็มี ในมือถือก็มีนะคะ ก็ดาวน์โหลดเหมือนกันไปที่ Play Store นะคะ ก็คือภาษาอังกฤษค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะ ต่างๆ ที่แอปต่างๆนะคะ ก็เอามาได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เอาโหลดจากมือถือนะคะ แอปที่แปลภาษานะคะ ก็มันจะแปลได้ทั้งคำพูด แล้วก็แปลได้ทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยนะคะ ก็แปลได้หมดนะคะค่ะ แล้วก็ต่อมาก็แปลเสร็จแล้วนะคะ เราก็ Dictionary ก็ได้ค่ะ อีกอันนึงก็ Dictionary นะคะ เป็นเล็กๆ หรือก็ใช้ได้ทั้งสองแบบนะคะ เดี๋ยวนี้บางทีก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อ Dictionary เพราะว่าโทรศัพท์มือถือก็เหมือนกันนะคะ ก็โหลดมาได้ แล้วเราไปไหนมาไหนเราก็สามารถพกพาแล้วก็แปลได้เลยค่ะ พี่รัฐก็จะใช้สมัยก่อน 13 ปีก่อนนี้จะต้องใช้ Dictionary นะคะ Dictionary ก็คือแต่มันเป็นเครื่องเหมือนเครื่องคิดเลขนะคะ เราก็กดเข้าไปเลยคำภาษาอังกฤษว่าอะไร แล้วก็จะกดเป็นเสียงออกมาเลยนะคะ ก็ดีค่ะ เมื่อก่อนก็ดีมาก แล้วก็เราก็ฝึกฝนนั่นแหละค่ะ เราก็ฝึกฝนพูดกับเขาเลยนะคะ แอปหาคู่นะคะ ก็หาแฟนต่างชาติ เราก็กดเข้าไปเลือกประเทศ แล้วก็คุยกับเขา ฝึกฝนทุกวัน แล้วก็คำไหนที่เราไม่ได้เราก็เขียนออกมา แล้วก็แปลตรงนั้นเลย แล้วก็เราก็สามารถคุยให้เข้าใจได้ค่ะ บางทีการฝึกฝนมันก็ช่วยได้นะคะ อันนี้ก็พี่รัฐก็มีเทคนิคแนะนำเพื่อนๆอย่างนี้นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ได้เอานำไปใช้กัน ต่อมาก็ตาม YouTube ต่างๆ ก็จะมีสอนภาษาอังกฤษออนไลน์นะคะค่ะ แล้วก็ไม่ได้พูดตรงนี้ไป ไปดูที่ YouTube ก็ได้ค่ะ อีกข้อหนึ่งนะคะ ก็คือไปดูสอนภาษาอังกฤษออนไลน์ที่ YouTube นะคะ ก็สามารถจะเรียนภาษาได้ เรียนภาษาได้เพิ่มเติมค่ะ แล้วก็เพิ่มให้สาวๆที่มีความมั่นใจบอกว่าเรียนภาษาไม่เก่งภาษาอังกฤษนะคะ โทษทีค่ะ พูดผิด ถ้าไม่เก่งภาษาอังกฤษจะพูด แล้วก็ไม่ได้ภาษาอังกฤษจะได้สามีฝรั่งไหม มันก็ได้นะคะ แต่ว่าคุณต้องฝึกฝนแล้วก็ฝึกหัดภาษาอังกฤษเพิ่มเติมเพื่อที่จะได้สื่อสารกันให้รู้เรื่องนะคะ ก็จะทำให้เราเข้าใจแล้วก็พูดคุยกับเขาได้ เราก็ต้องขยันศึกษานะคะ ขยันศึกษาแล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคน ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีความสุขแล้วก็ได้สมใจปรารถนานะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ